ต่อไปต้องมากินข้าวกับพี่บิมแล้วใช่ไหม
ไข่
แต่พี่บิมงดข้าวเย็นนะบางวันเนี่ย บางวันพี่บิมอยากผอมพี่บิมก็งดข้าวเย็น
โอ้ย นุบเข้าเงียบใช่ไหม
ครับ เก่งมาก เก่งที่สุด เก่ง
ที่สุดมันก็
เออเก่งที่สุดในโลกเลย ก็ใช้มือไม่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
กับประตู
จะไปเปิดประตู
我就不说了，
รอพี่บิมกินข้าวก่อนเสร็จก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะมาหันหน้ามากินปลาหน่อยอีกคำนึง
คุณมีพูด
อ่ะวุบ งับโอ๊ยปลาไม่เข้าเลยปลาไม่เข้าปาก โอ๊ย <laughs> คำนี้แปลกๆเนาะ เข้าปากไหม
เข้า
เออเข้าแล้วได้เนี่ยเนี่ยปลาอยู่ข้างๆปากด้วย อ้อมโอ้ยเก่งจริงๆ
พอดีเดียวนัว
เอาอีกบอกนะ เอาอีกเหรอ
อีกแล้วมาดิ
น้ำต้มน้ำจืด
วันหลังจะซื้อปลาให้ยุละปลาทูมันนะคะทุกคน
โอ้ยมามาไม่เผ็ดใช่ไหม
ใช่ถ้าเราทำไม่เผ็ดมันก็ไม่เผ็ดไง
มัน不บ้า不没不呢？
เอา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 พี่ไปขาย เนาะ
ฮะ
แต่เอาพี่ไปขายเลย
เอาพริกไปขาย
ไม่พี่ไหน
อ๋อเอาพริกไปขาย
ไม่ทอย 抓了。
เออเอาพริกไม่ใส่อ๋อไม่ใส่พริกโอเค
บอกเลยเดี๋ยวสิ
อ่ะ นึกว่าจะเอาพี่บิมไปขายใครจะซื้อพี่บิมเนี่ย
ไงเอาอะไรเนี่ย
เอา
เราก็ไม่เก่งนะคะ
เอา
<laughs> อะไรครับ
เอาพี่ไปขาย
อ๋อ
เราพูดอะไรเราขยาย
เอาพริกไปขายแล้วยังไงต่อ
不是也进去包包包的了，
ไปชูคุ้มต้นไม้
你不晓得？
อืม
他就是好多钱。
คุ้มต้นไม้ต้นนี้เอ้ย
อืม
我这妈妈想就要嘛，叫你们好嘛哟。